วะเอียงวะ เอียงวะเอียงวะเอียงวะ เอียงวะเอียงวะเอียง
สวัสดีจ้า ข้าวจี่มาแล้วจ้า ดูนายข้าวจี่ ตัวเล็กซะเมื่อไหร่ เอามุดเข้าไป มุดเข้าไป เอา ระวังติดนะทีเนี้ย ข้าวจี่ จีจีออกมาเร็ว มันสิติดขนาดโตห้าวยังเข้าไปให้ยัง ออกมาเร็ว เข้าไปทำไมมันมีอะไร มีอะไรอยู่ในนั้น ออกมาเร็วๆ เอา เอ้ยอะ ข้าวจีหาอะไร ฮะ พากันหาอะไรเนี่ย มันมีอะไร หาหนูเหรอ ได้กลิ่นหนูหรือว่าไงดูป้าขาว ดูป้าขาว หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งก็คือป้าขาว เอา ข้าวจี่ผู้ร่วมสมทบนะคะ เอา ขาว เดี๋ยวคอติดนะขาว หาอะไรกัน มีอะไร แพนก็ว่าพากันหาอย่างกันนี่ พากันหาอย่างกัน ไปดีกว่า จีว่ามันได้กินอยู่หม่องนี่เด้นี่ อยู่หม่องนี่นะป้าขาวนี่นะนี่นะนี่นะแต่จีลงไปบ่ได้จีย่านโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่ย่านเหรอวะ พี่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะจีพี่ว่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่ นำหาอยู่เนี่ยอยู่ในถังเนี่ยนะแล้วพี่จะแห้นดูนะแห้นดูแห้นดูว่าพี่มันมีอะไรอยู่ตรงเนี้ยพี่ต้องแห้นออก พี่ต้องทำยังไงพี่จะแห้นแห้นแห้นทีเนี้ย แห้นแห้นแห้น ให้จีว่ามันอยู่หม่องนี้เนี่ยนี่ มา ป้าขาว ป้าขาวเห็นยังน่ะ มาจีซอยเลยเร็ว จีสีซอยนี่นะเอาซอยหาน้ำกันเลยเร็ว เอาจีกะซอยเลยเด้ซอยเต็มที่เลยเด้นี่ ไข่ขาวคือหอมแท้วะ หอมหุยหุย เอาพี่เขามาช่วยแล้วน่ะ ขาวทำอะไร นางขาว นางขาว ไหนส่องดูซิมีอะไร ไหนดูให้พี่ดูซิ ให้พี่ดูซิ มันมีอะไร มีหนูหรือเปล่า หนูวิ่งเข้ามาตรงนี้เหรอ ดู พี่ๆเขามาช่วยชุมนุม ชนละมุน วุ่นวาย เอา เอา หาอะไรกันเนี่ย เอา เอามันสีล้นทำหัวได้ฮัน หาอะไรกัน เอาจุ่มด่าเขากัน เอา จุ่มด่าเขากัน จุ่มด่าเขากัน เอานั่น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  นู่นถนนมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพ นู่นลงปูนตาช้าง ลงปูนตาช้าง มันจะอยู่เยื้องๆกันนะคะ นี่ถนนมิตรภาพ ติดถนนมิตรภาพเลย ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ใครผ่านเส้นนี้แวะมาหาพี่จีได้นะครับ แวะมาถ่ายรูปกับพี่จีนะครับ พี่ๆ FC ท่านไหนผ่าน แวะมาหาพี่จีได้เลยนะครับ พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ข้าวจีด้วยนะครับ ข้าวจีขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ